สวยจึ้งเปิดโฉมใหม่ แพนเค้กเขมนิจ ศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิต เปิดโฉมใหม่ แพนเค้กเขมนิจ ยอมเจ็บตัวขึ้นเขียงศัลยกรรมตาครั้งแรกในชีวิต ตาหวานฉ่ำลงตัวสวยจึ้งโหงวเฮ้งดีพางานปังก่อนเฉลยเพราะสาเหตุนี้ เรื่องราวดีๆมีทุกวันทำเอาแฟนๆต่างก็เซอร์ไพรส์เมื่อนางเอกแถวหน้าของเมืองไทยอย่าง ตัวแม่ แพนเค้กเขมนิจ จามิกร ตัดสินใจขึ้นเขียงทำศัลยกรรมกรีดตาสองชั้นครั้งแรกในชีวิตเพื่อแก้ปัญหาเรื่องชั้นตาที่ไม่เท่ากัน ล่าสุดเปิดโฉมใหม่แบบสิบเต็มสิบไม่หัก สวยเป๊ะทุกองศาเธอได้มีการออกมาเปิดใจในคลิปของธีรพรคลินิก หลังตัดสินใจศัลยกรรมตาโดยระบุว่า ได้เลิกทำตาให้ชัดขึ้นมีชั้นตาอยู่แล้ว แต่ด้วยวัยและบางวันชั้นอาจมีไม่เท่ากันบ้าง หางตาตกนิดนึงตื่นเต้นมากกลัวเจ็บครั้งแรกในชีวิตศัลยกรรมจริงๆค่ะ มันต้องถึงเวลาไม่ช้าก็เร็ว หลังทำตาไม่ถึงห้านาทีตาเบิกขึ้นรู้สึกตึงๆหน่วงๆเล็กน้อย คุณหมอบอกตลอดว่าช่วงนี้กำลังทำอะไรอยู่ วันนี้ดีใจที่ได้ทำและทำสำเร็จเรียบร้อย หลังจากนี้ประคบเย็นนิดนึงเพื่อลดการปวดบวม และสามารถแต่งหน้าต่อไปทำงานได้เลย ไม่เพียงแค่นั้นยังได้มีการเปิดเผยสาเหตุที่เธอศัลยกรรมในครั้งนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามอย่างเดียว แต่เป็นเพราะโหมงานในวงการบันเทิงมาอย่างหนัก จนเผชิญโรคฮิตของสาววัย สามสิบ บวกนั่นคือปัญหากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนั่นเอง ซึ่งนับโชคดีที่รักษาได้ทันการ งานนี้ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่เจ้าตัวผ่าตัดทำเอางานเข้าจุกๆเดินสายรับทรัพย์ทั้งงานละครงานโฆษณาเดินแบบทั้งไทยและโกอินเตอร์ ขณะที่แฟนๆต่างเข้ามาชื่นชมเป็นจำนวนมาก เพราะหลังทำเสร็จสวยหวานขึ้นกว่าเดิมมาก ซึ่งหากพูดถึงเรื่องการทำศัลยกรรม ต้องบอกเลยว่าในปัจจุบันถือเป็นเรื่องปกติ ไม่ต้องปิดบังเพราะนอกจะช่วยให้สวยขึ้นแล้วยังช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองอีกด้วย